สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็ตื่นเช้ามากันเตรียมอุปกรณ์เสื้อผ้าก็อ c เซสซอรี่ของเรานะคะ ที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ แต่จะเอามาขายค่ะ เราต้องการขายนะคะ ไว้ตรงส่วนมุมต่างๆนะคะ ที่นาใน Facebook ของกลุ่มหมู่บ้านนี้นะคะ เราก็อยู่กันใน garage sale นะคะเสื้อผ้านะคะก็จะมีทั้งแบรนด์เนมนะคะ มือสองที่เราใช้แล้วนะ ส่วนเสื้อผ้านะคะ พอซื้อมาแล้วไม่ได้ใส่แล้วก็ จัดการขายดีกว่านะคะ มันเยอะจริงๆ นี่ก็เป็นไซส์ใหญ่หน่อยนะคะ อันนี้ของ ติ๊บนะคะ ของรุ่นน้อง อันนี้ก็มาอาศัยบ้านน้องก็เลยของน้องก็เยอะมาก คือแบบโอ้โห นี้นะคะ ฝั่งรองเท้า จากกล่องเลยยังไม่ได้แกะกล่องเลยเนี่ย ผ้าไหมผ้าทอก็มีนะคะตรงนี้ นะคะสเก็ตก็ขายนะคะ สเก็ตบอร์ด ซื้อมาตัวเกือบ 2,000 เอามาขายนี่ เยอะมาก คือไม่ได้ใส่เลยอะ่ะ กลับมาจากเที่ยวหรืออะไรเงี้ยนะคะ ดูดิ น่ารักมาก คือแบบใจไม่อยากขายเลยอะ่ะ หล่อมาก ตัวนี้หล่อสวย อันนี้น่ารักมากนะคะ โอ้ยน่ารัก ส่วนทางฝั่งนี้นะคะ หนอนหนังสือต้องมา นี่เป็นกองนะคะ กองเบ้อเริ่มเลย แขวนไม่ไหวละ เย้ ขายออกแล้วนะคะ ชุดนี้ชุดแรก
Oh wow, it's just the clean, they have the hand
ขายไปได้นิดหน่อยนะคะ ถือว่าเป็นประสบการณ์นะการขายของ ใน garage sale นะคะ ยังไงเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าวันต่อๆไปเราจะขายได้อีกหรือเปล่า บ๊ายบาย